เอาสบายดีทุกคน มื้อนี้ก็ มาหาเจ้าภาพเพิ่นลุงเดาถือเลขได้ เมียมากินแล้วผัวมากินอีก บ่แล้วได้เด้อ
มีการต่อ
โอ้ เจ้าภาพเพิ่น
ว่าให้
เอาให้เฮงให้เฮงให้ถืออีกให้ถือหกโตได้ป่ะนี่ การถือหกโตนี่เฮ็ดจะได้คางัวบ่
ขางัว
โอ้
ขาถึงแบะพ่อมแบะหัว
หลายคนเด้อเด้อได้ยินนำกันหลายคนเด้อ
เอาเป็นพยานแล้วนะ
อีหลีได
นี่
เราเราเฮ็ดดีเลยแต่ละ
พอให้มันถือเนาะจะน้อย จะมาบ่เมื่อนะแม่จ้ะ
มือดีเนี่ย นี่นี่
ย่างเอาบ่ก้อยแจ่วให้เด้อย่างย่าง
หัวชุดเจ้าภาพและ
ทำอันนั้นผู้
กินย่างหรือกินจะได้พี่ไอ้
ทำผู้มัก
เอาแล้วนะนั่นได้ก็ได้ ส่วนเฮาก็กำลังมาแต่ไห้นะ
จัดการแล้ว
ก็เลยมาแหวเขากินแล้วเรียบร้อยแล้ว เพิ่นไป ซื้ออันนั้นซีนมาอีกโลนึง
ใหญ่เพิ่นจัดเลยเด้อมื้อนี้เด้อ
คักแล้วคักแล้ว
คักแล้วคักแล้ว
เอา
ที่แสนสิบแล้ว
อันนี้ตามหาโต
บ่รูปดอกจะหน่อยถืออีกนี่ ให้เฮงๆอีก
เออ
ไปได้เลขเด็ดมาจากไหน
ไปกินหรอกกิน
น่าบ่
โอ้ยขึ้นมักเลยแหละพี่น้องเลย
โอ้
ขึ้นมักแห้งแล้วก็เลยเล่น
เขาสินำมานี่
เออ
ขอยยันในไปเอาไปที่อุลกเลย ตั้นไว้บ้านนี่ สองงวด
โอ้
สอดแล้วได้
ถือตั้งแต่เลข
เจ้าเฮ็ดคักเลย
หา
เออ
หาโตจนหอดทองโต
เออ
เลขหกโตอัน
ได้นี่ลงกันแข็ง
ตัวเดียวเลย
คิดตัวเดียวก็แม่นนั่นก็ได้เลขหกโต
ถ้าบาใครเลขตัวเดียวก็สิซื้อนั่นเลย
เดี๋ยวจอกตัวนั้นบ่
จะเป็นดวงเฮงเนาะ ในผ่านนั้นได้เห็นเห็นแล้ว
ในบ้านเห็นบ่นี่
อืม
โอ้
เพิ่นเฮ็ดแต่ก็ไปเห็นเพิ่น
ว่าพาจะในบ้านหมู่
ฝากถึงในพัน
อยู่พุ่นสูงพุ่นตอนนั้น
โอ้
บ่ซื้อว่าเฮงขนาดเฮงหาโต้ลงมาหอยเหลือสองโต้เฮง
ส่วนในผ่านลาโมอยู่พุ่นเจนวนมาทันลงมาแต่ผู้อยู่
ฝากความคิดฮอดคิดถึงเด้อ อาจารย์ลาหมูนะ
ในบ้านเห็นเพิ่นถือแล้วเด้อหาโต้เด้อ
เออ ยังแต่หกโตติดตัวเดียวพี่น้อง
ที่ได้เนาะก็บ่ที่ร้อยล้านเนาะ
แม่น
นี่ได้ เลขหาโต หาโตนี่ก็เอานะ
หาโต้ก็ได้
หาโตก็ได้สี่สิบปลายแล้ว
สิบล้านละ
สี่สิบล้านนี่เงินบาทนี่ตกอยู่เท่าไหร่
ประมาณ
ประมาณเท่าไหร่
ประมาณแปด
เจ็ดปลาย
เจ็ดหมื่นบ่
เจ็ดหมื่นไป
โอ้เกือบเนาะเกือบเป็นแปด
มันเกือบแปดเลยเจ็ดปลายเกือบแปด
โอ้ ได้เงินมาฟรีๆบ่ได้ออกเหือออกแห้ง มวนอยู่ดอก
แม่นแม่นแม่น
ว่าไม่กุ้งกว่าเบิดแล้วเอาไปไปขายให้
คอยในตีเฮ็ดแต่กับไม่ติวสิเบิดอยู่นะ
อันนี้ขายเมติวช่องรถ
ยังแต่กกบกแล้วสองต้นยังบ่ทันละปรับ บ่เฮิงดอก
เออ
จะน้อยเซ็ตก็เฮ็ด
ใช้กูบอก
อยู่หน้าอันนั้นคนเงาะ
แต่ว่าอยู่นี่
นี่นี่บ่มีแล้วของเขาอ่ะ
กับไม่ย่างเนาะ
อืมไม่ย่างมัน
ไม่ย่างไร
ไม่ยากงามันเขาก็เอา
เอาเบิด
เอาเมิดนะมาแต่ไม่ร่วม
กงเหี่ยวเขายังไปส่งยังเอาเสือกงเหี่ยวฮะ แต่ว่า
เพียงค่ะ
รถหนึ่งห้าสิบ กงเหี่ยว
อยู่ใช้
เอาเบิด
ยังกองย่างกองยิงเก่า
กงเหี่ยวเนี่ยนะคอยถามเอาเบิด
อยู่ที่ตัวมันหนัก
ไม่ย่าง
พอแต่จะเอาไปส่งไม่ยังก็บ่ได้เลือก
ไม่ร่วม
เอาเบิดแต่ราคามันจะต่างกัน
ใหม่เขาจูใหม่เขา
อืม
เต็มรถเฮือนรถ
ได้กินหึงเลยได้นี่ขึ้นแต่แต่ผู้
มือนี้มือแห้งเนาะ
กินให้ลุงดาวเฮงอีก ให้ถือพกโตอีก
เพิ่มอีกตัวหนึ่ง
วาสถุ
เดี๋ยวว่าจะไปนอนดาวแจงมาแรงเขาจะโทรบอกเราประพันธ์อีกยัง หากประพันธ์ไม่ได้คิวก็เจ้าอะได้
พันว่ากินต้มน้ำใหม่มาไว้
มันต้อง
งวดแรกชั่วยังเราไปอยู่เทียงข่อยเอาหน้าเอาหน้าเอาหน้าอยู่ บักเจ็ดศูนย์สามเนาะ
บ่ พันคิวแล้วก็เอาเป็น
เลยตรงนี้
เพิ่นพันกินแล้วเพิ่นเอาเป็น
อืม
เป็นเฮามันเป็นสิแปรซ้ำ
เออ
จักสิแปรแนวใด
เออแบ่งกันกินหน่อยแบ่งกันกินหน่อย
อันนี้เพิ่นพันว่าเพิ่งอิหยัง
ให้น้องอีกน้อง
เพิ่งไปต่อ
ให้น้อง
อย่าใช้จะแบบไปจับหลักหา
ของเด้
โอ้ยตัวนี้บ่ได้
ต่อตีน
พี่มาเอาพี่ลูกบ่กินหลายบ่กินหลายอย่าง
ตีน
แต่ว่าเราว่าจับเป็ด
เป็นเฮาหัน
จับเป็ดแล้วก็ยังว่า
เห็นสิเอาโลดสิเอาเนี่ย
ลักเก็ตห่านเราก็ยังว่าลูกไปนี่
อืม คอยเหนียวแล้วโลด
แบตสิเบิดแล้วลูกว่าละ แต่ว่าดื้อก็สิบ่ให้เจ้า
จะหน่อยจะหน่อยอันนั้น
ต่อไปนี่สิเฮ็ดค่ายยังไงเด้นี่มีคนมาได้นี่
นี่แหล้วนี่
เออสองงวดได้นี่ได้เด้องวดสามเนี่ยเขาว่าเจ้า
เป็นเสียโดยผู้โตเนาะ
เป็นเสียเป็นเฮียผม
โอ้ คนมันมาเอ่อจักรปีนี่ ยังไม่ได้ได้จำนีแน่นอน
บ่ได้พอสิบหกล้าน
โอ้
สองปี
สองปีบ่ได้พอจะหก
ไปมันเล่น
อันนี้มือเดียวแล้วเนาะ
เออมือเดียว
โอ้ครับ
เดียวได้หกเจ็ดสิบล้านสิมีหยัง
โอ้ยหมอน
ว่าอันนั้น
แบ่งกันแบ่งกันคนละครึ่งแบ่งกันคนละครึ่ง หารกันหารกัน
ไม่ต้องระวังบ่
คือมาเอิญไว้ว่า
แม่นบ่ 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 ไปกินเบิดไว้
เขาโทรมาใหม่ด้วยนี่
คุยกันอยู่
โอ้
ถ้าบ่ได้มีใจบุญก็แบ่งให้น้องให้นุ่ง
ว่า ว่างมปลาดูกินก่อนเด้อ
ว่าอันนี้บ่คนคนอยู่เฮียง
ว่างมงมงมปลาดุกกิน
นี่บ่สี่โลหนึ่ง
แม่น
โอ้เครื่องในมันพร้อมเนาะ
สินงัวได้พี่น้องงามงาม
คัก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  เสียดาวเพิ่นจัดให้มื้อนี้
เฮงเฮง
เก่งขนาดเนาะ
สามเพลงครับอันนั้น
แค่แม่นเราถือมันนี่ขางูเอ้า
ขางัวให้กินกันแล้ว
นี่มันหมดไปเลยงวดหนึ่งนี่
โอ้
มีงวดนั้นก็โซ่โน่
นี่ก็บน
บดเจ็ดเป็นแสนบ่อยู่นี่หุ้ยกลัวเล่นน้ำบ่อน้ำหวาน
คอยว่าเอา
เฮละเด้เนาะงวดเออล้านป้ายได้งวดนั่นก็ได้นี่งวดตัวนี้
งวดตะบิดหันข่อยไปให้มาบ่ทันเขากินเลยงวดหนึ่งเอางวดที่สองได้นี่
อันนี้
สองได้นี่
ชุดน้อย
ชุดน้อยวะนี่
ชุดน้อยเลย
ชุดน้อยแล้วนี่
น้อยเลยนี่
เจ้ามาน้ำลัง
บ่น้อยแล้วเนาะพูด
อ่าเบี้ยก็อยู่พุ่น
เบียร์ลังหนึ่ง
เบียร์เป็นสองล่าง
เอา
เบี้ยเบิดสองลังเลย
มาแล้วนี่ปีงจำเจียวเอาแม่เจ้าภาพลุยในภาพที่เห็นมันเป็นเสียแล้ว
เด้ออันนั้นใครอยากเห็นคนเป็นเสียมาเมืองอยู่นี่เด้อมื้อนี้เด้อ
ว่าในในพันหมูมาเด้อมาเด้อ
อ่าทุกคนมา
เออ
กินอันนี้
แบ่งกันกระเบื่อเด้อ
อ้าว
ได้เลยกันอยู่นี่เลย
ตะกี้เมียมากินอันนี้พวกอีก
กินน้ำก็บ่อย
เจ็ดเซนพอเท่าขนาดเนาะมาพร้อมพร้อมกันกับบ่
ไปไปบ่บ่บ่ไปอยู่น้ำกันไป
ยังมีรอบสองอีก
เข้ามา
อืม
ใช้ได้บ่ตอบพอ
แม่ปะ
อันนี้แกงพี่นะ
โอ้ย
คอยอยากกินเขาเทียนยังเลย
ต้องอยู่ๆก็เป็นเสียโหลดต้องหายแกล้ง
มาอันนี้ที่น้ำมันไฟมันมาก
เออยามนั้นผู้ใดช่วงนี้ยัง
คันบอเนี่ยวิทย์พอเนี่ยเขายันมาไปมาลงไปเนาะ
พี่จะท่านได้กินน้ำอยู่ปีสองปียังไม่ได้กินน้ำ
แล้วแม่เราสาวกินหรอวะ
เอาหน่อยแล้วเอาหน่อยแล้วกินแล้วได้
มามา
เอาได้แต่มากินนะ
มาเอาเฮงพี่น้อง
กินเนี่ยเพิ่นเฮงอีก
บ่ได้พิษกินเลย
จะมาเห็นดังกับ
ขาดบ่ได้ซื้อ
จะมาเห็น
กินเลย
คือกันเผลอกัน
เอ๊ะก็สิเมื่อคือกัน
ย่ำนะกะสิตากะสิตาตัวเองพิษก็กินเถื่อมัน
เมื่อบ่ได้
หาบ่ได้
ข้าว
สี่โมง
บ่เพิ่นกวน
พอจะมาเห็นนะ
พอน้ำไม้
พอมากินเขา
จะได้พวกนี้
กินกับว่า
คอยได้ครับ
หายาก
ไอเด่นกับโบมื้อนั้นข่อยไปกับคนสะกดไปเมา
มวน
เปิ้นเอาอยู่
มือมืออันนั้นพากันออกไปเรียว่าเขาแม่เมื่อยพากันไป เพื่อสิออกได้กำลังออกคนละเนี้ยจนไปเมาแล้วกันเขาเจ้ากินเขาจะบ่ให้ไปจนหน่อยผู้นั้นแก้วผู้นี้แก้วเอามึงเอาอ่ะกินบ่ได้กินบ่ได้ก็บ่ได้เว้าน้ำเจ้า
ช่องตอนเลยขับตาตี
มาเด้อพี่น้องอันนั้นในพันหมูเอ้ย
บ่ได้เดี๋ยวมาลังนี่
ขึ้นปูขึ้นปลาไปได้กินอาหารดีนะมาในนี้ได้กินอาหารดี
มันบ่อยากท่านโมบ่ได้พูนมาลำลัง
โอ้จีจือคนทางเมื่อจะพ่อแน่เนี่ยครับไม่คุ้มหรอกขาเมื่อนี่
ตัดคืนเลยนะเดี๋ยวตัดคืนนน
และนั่นมันท่านเขามัวดำหน่อย
น่านะ
โอ้
หัวดำไม่หุ่น
มัวดำหน่อยจำพระ
โอ้เบิ่งบ่
กินมั่วมันบ่กินกล้วย
แก๊สปักกล้วยกับหมู
โอ้
นั่งหูกิน
ขั้วมันก็ขั้วเนาะไอ้ขั้ว
แซ่บดิเป็นน้ำมันก็มันพออาหารบ่
ว้า
ไม่ได้กินเฮิงเด้อ
บ่ยังไงขึ้นผู้คือจังปอเลย
โหเฮ็ดแต่กับน้ำใหม่ขึ้นพวกก็ได้น้ำใหม่บ่แจ่วบ่ชดนะ
มันดีเฮียมันดีความมันมี
โอ้เอิ้นแหละ
ฟังเอาที่
เด้อเมื่อไร
ให้ใช้เลยแมวไปโทษ
โอ้ย
มาดอกมาดอกว่าสิได้ไปอันว่า
อะโก้ยแมวไปหันใด
อย่าบ่มา
ไปได้บ่รู้
ว่าโทษ
สิบ่อาจสิมาอยู่
มาอะไรเพิ่นนี่
ฉันว่าขี่รถเป็น
มาเลยโอ้เจ้าแต่ยังไม่ยอมถอยเนาะโอ้โพดอีหลีได้เจ้าเนี่ย
เขามานอนบ้านพอดีพอดีมีคนเอาลูกจบเจืออีนางก็บ่เกมก็บ่ได้เมื่ออีก
อ่าผู้ดีเฮง
โอ้เฮกขนาด
เงาเนาะมันนี่เนาะอ่าพานลุงเดาขนาดเฮาทั้งบัวทั้งมีอ่ะเฮ็ด
ในผ่านนี้เห็นโชคโชคดีเลยนี่เบิดแล้ววันนี้
น้องมานี่
ห้องชาจีใหม่เป็นบริการเลยเนาะ
เขายังว่า
เอาช่วงออกไปบุโรนเลยบัดนี้พวกบาจอยเฮ็ดงาน
เดี๋ยวสองขวดทุกคนเฮ็ดแบบเฟี้ยวๆเลยบ่มีน้ำคุงน้ำแข็งน้ำแข็งเบิด
แต่เราแค่มันอยากจ้างมันแซ่บ
บ่มีน้ำแข็งนี่ห้าขวดเด้เนาะ
ห้าขวด
ห้าขวดบ่มีน้ำแข็ง
เจ็ดเนาะ
เจ็ดบ่
ประมาณเออประมาณเจ็ดเริ่มเฮ้ย
เจ็ดขวดบ่มีน้ำแข็งเฟี้ยวๆเลยเอ้าเบิดนี่แหละจังสิเข้าไปนั่งโอ้เสียเพิ่นสิแจกอีกเลยเนาะ
เสียเงินนี่เสีย
โอ้แน่นอนแน่นอน
เสียเงินนี่เสียเงินเสียกว่าเสียเงิน
เข้าใจเข้าใจ
โอ้
ต้นมันไปแล้ว
เอา
ไป
พอได้ซื้อขนมอยู่
พอได้สิบกว่าล้านเนาะพอได้แก้ไขไป
มื้อนี้เฮ็ดกับสดๆได้มื้อนี้บ่มีน้ำคุงน้ำแข็งอยู่ได้
โอ้เอาแต่นี่เราจะถ้าไปกินแต่น้ำแข็ง
เบียร์บ่มีน้ำแข็งเฮ็ดอยู่ดอกบ่หลายได้จะน้อยแล้วบัดนี้
คะแนนแน่นชุ่มนี่แหละ
เนี่ยตะคอกเขาไปเลยนะ
เอาทุกคนเดี๋ยวไปส่งเจ้าภาพเพิ่นก่อนไปส่งอันนั้นเสียส่งเฮียเพิ่นก่อนอยู่บ้านเพิ่นแหละส่วนเมียก็ไปส่งอันนั้นเอื้อยเลยล่ะนี่พี่อ้ายได้ในบ้านนี่เห็น
การเครื่องเงินได้พัน
ไปเดินทางประมาณนะทุกคนโอ้มินกี่ไก่ขนาดเนาะทางเข้ามาทางล่างนะทุกคน โอ้ฝนจะตกแล้วเนี่ยลูกเรา มันที่มืดทางนั้น ของแท้แล้วนี่ อุ้ยมาเฮิงไปแล้วนี่ ฮะ
มาแต่ถ่ายคลิปได้มึงนะ
มาเฮิงไปไหน
มาได้ พอเดือนนะ
พอเดือนแล้ว
อืม
โอ้ แค่ลูกสาวลูกสาย
ในเหือน
แม่นเบิดมาหันสองคนนะ
เออ
โอ้
บ่มีแต่ผัว
ผมมีแต่ผัว ผัวไปใส่สะ
ผัวปลาล่ะ
โอ้แม่นปลาผัวไปจ้ะ
เออ
ปลาผัวปลา
รุ่นนี้
โอ้รุ่นนี้ปลาผัวเนาะ
อืม
โอ้ย
หาตืม
หาตืม
บ่เอาได้คนสูบหมา
มาเอาคนชุมอ่ะ
เออเอาแต่เสีย
เอาคนชุบเก้า
เอาแต่เสีย
โอ้ยเอาแต่เสียกันละงะ
อ้าว สิไปเอาอย่างคนสูบหมา
โอ้
ก็ก็เสียตัว
คนชุมมาแต่ว่าแห่งดีมันยังดีดไปบัดคืน
โอ้ก็เสียนอนน้ำเดือนละเทื่อกับพ่อ
โอ้แนวนั้นเนาะ เฮ็ดโลใส่ อ่า
ไปสิไปเอาคนสูบหมา
ข่อยเอาคนชุมมาแล้วจึงดีมันจึงดีดเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ดู
เอามาเฮ็ดหยัง
เนี่ย
มินกับมิน
โอ้ย เอาเมื่อก่อน บ่ไปนำบ่นี่ โอ้ไปสันไปพอกันอยู่นะบ่ไปนำบ่
บอไปโหลด
ไปในคืนซ้อนหลังนี่
บอนะ
เดินทางเมื่อทุกคนมาเนี่ยฝนก็ตกได้ เดี๋ยวมันสอ ปวดเมียครับรถตอนนั้นนะ